เราพี่น้องสามคนอาศัยอยู่ที่รักกามาตลอดชีวิต รักกาเป็นเมืองที่เรียกได้ว่าผู้หญิงมีสิทธิ์มีเสียง ซึ่งหากต้องการอะไรก็สามารถหารือกับผู้หญิงที่มีอำนาจได้ แต่สิ่งนั้นถูก ไอ เอส ทำลายสิ้น เราถูกบังคับให้คลุมหน้า ถูกห้ามไม่ให้นุ่งกางเกง ไม่ให้ออกนอกบ้านโดยไม่มีผู้ชายคอยตามดู เพื่อนของเราถูกบังคับให้แต่งงานหรือเป็นนางบำเรอให้กับทหาร ไอ เอส พอเบื่อทหารเหล่านั้นก็ทิ้งให้ผู้หญิงท้องไม่มีพ่อ ไอ เอส ก่อตั้งกองทหารหญิงขึ้นมา ให้คอยจ้องพวกเรา ทำร้ายพวกเรา และค้นตามร่างกายในที่ที่ไม่เหมาะสม พวกเขามีภาษาใช้เป็นของตัวเอง นอกเหนือไปจากภาษาอาหรับ พี่สาวของฉันถูกคนที่บ้านสามีรายงาน เธอถูกตำรวจศาสนาจับ และถูกลงโทษด้วยการโบยนับครั้งไม่ถ้วน จนร่างยับเยินไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ผู้หญิงที่ท้าทายการเมืองของพวก ไอ เอส โดนหนักกว่านั้นหลายเท่า พวก ไอ เอส ทิ้งผู้หญิงเหล่านั้นไว้ในที่เปลี่ยว ที่เป็นถิ่นหากินของฝูงหมาในให้ถูกกินทั้งเป็น น้องสาวของฉันอายุยี่สิบต้นๆ เธอไม่กล้าออกจากบ้าน เธอนั่งอยู่กับแม่ทั้งวัน แม่กับน้องคงไม่มีวันได้ออกจากรักกา พวกเขาไม่เคยฟังวิทยุ เพราะกลัวเพื่อนบ้านที่คิดว่าวิทยุเป็นเสียงจากนรกจะไปรายงาน ไอ เอส ฉันบอกคุณหรือยัง ฉันมีลูกนะ ลูกชายฉันอายุหกขวบ ฉันคิดว่าลูกไปเล่นที่สนามเด็กเล่น แต่ลูกกลับไปฟังนักสอนศาสนาที่สอนให้เกลียดชังกัน ฉันเตือนลูกว่าอย่าไปพูดกับคนเหล่านั้นเลย แต่ลูกกลับตะโกนใส่หน้าฉันว่า แม่เป็นคนนอกศาสนา เป็นหมู ลูกไม่เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน ลูกถูกล้างสมองให้เกลียดฉัน ฉันได้ยินผู้หญิงกระซิบกันในกลุ่มว่า พวกเธอต้องการอิสระ แต่กลับเห็นด้วยกับการถูกกดขี่ รักก้าเต็มไปด้วยคนแปลกหน้า แม้ในกลุ่มคนสนิท รักก้าสูญเสียวิญญาณไปแล้ว